วันนี้เรามาติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก่อนนะคะ ก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะคะที่ให้ข้อมูล
ค่ะ
คือการรับรู้รับทราบข้อมูลช่วงนี้นะคะ ก็ขออย่าให้ไปเชื่อ fake news นะคะ แล้วก็จะมีช่องทางของรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งก็แจ้งไว้แล้วว่าเราสามารถที่จะติดตามสถานการณ์ แล้วก็นำมานะคะ ให้เราได้รับทราบกันในแนวทางที่มันถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ข้อมูลจากทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์ ซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก ก็รายงานเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันนี้ คือวันที่ ห้า สิงหาคม บอกนะคะว่าสถานการณ์ภาพรวมบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเหตุการณ์ทั่วไปตั้งแต่ช่วงนะคะ กลางคืนของวันที่ สี่ สิงหาคมจนถึงเช้าวันนี้ยังคงเป็นปกติไม่มีรายงานเหตุรุนแรงบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ทุกพื้นที่ เจ็ด จังหวัดชายแดน ขณะนี้ก็ยังอยู่ในการดูแลของหน่วยความมั่นคงนะคะ ให้เฝ้าระวังแล้วก็วางกำลังตามแนวปฏิบัติตามแผนของกองทัพนะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้ไทยและกัมพูชาก็ยังอยู่ในห้วงของการประชุม จี บี ซี ด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาเดินทางไปที่มาเลเซียนะคะ ทีนี้ไอ้ช่วงการประชุม เจ บี ซี เนี่ยมันจะมีไปจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม เพราะฉะนั้นวันนี้วันที่ ห้า นะคะ วันที่ สี่ วันที่ ห้า วันที่ หก สาม วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของฝ่ายของเลขา
ค่ะ
เลขาของแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะไปจัด เตรียมเอกสารในการที่จะใช้ประชุม แล้วการประชุมก็จะมีการประชุมสองฝ่ายนะคะ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา แล้วก็รัฐมนตรีว่าการรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยนะคะ แล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยเป็นการประชุมนะคะ ก็จะเป็นการประชุมหลัก แล้วก็จะมีสามประเทศ ทั้งจีน ทั้งสหรัฐอเมริกา แล้วก็มาเลเซียเข้าร่วมสังเกตการณ์ในการประชุมด้วยนะคะ
ค่ะ ทางด้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองนะคะ ก็รายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ก็แม้ว่าไม่มีการปะทะเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ แต่ฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งการเสริมกำลังทหารใช้โดรนบินล้ำบินล้ำเขตแดนนะคะ เข้าถึงพื้นที่ตอนในของไทยค่ะ แล้วก็ปล่อยข่าวปลอมนะคะ หรือว่า เฟกนิวส์ เนี่ยผ่านระบบออนไลน์นะคะ เพื่อสร้างความตื่นตระหนกในสังคม ซึ่งฝ่ายไทยก็ยังคงยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงค่ะ แม้จะมีข่าวลวงว่าไทยเนี่ยเตรียมโจมตีก่อนการประชุม จี บี ซี ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ พร้อมกับรักษากำลังในพื้นที่ตามแผนยุทธการที่กำหนดไว้ค่ะ แล้วก็เสริมมาตรการรับมือด้านความมั่นคงโดยไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้ยั่วยุค่ะ ศูนย์ก็ยังขอบคุณประชาชนนะคะ ที่แจ้งเบาะแสการพบเห็นโดรน ยังสามารถโทรแจ้งได้ที่หมายเลข หนึ่งสามเจ็ดสี่ ได้ตลอดเลยนะคะ เพื่อให้หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยดำเนินการตรวจสอบแล้วก็สนองตอบสนองได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ที่ผ่านมาก็ได้มีการประกาศห้ามบินโดรนโดยเด็ดขาดนะคะ ห้ามมิให้ผู้ใดบังคับ หรือปล่อยอากาศยานไร้ไร้นักบินนะคะ หรือว่าโดรนเนี่ยในทุกพื้นที่และทุกกรณีโดยเด็ดขาดค่ะ ผู้ใดที่ฝ่าฝืนก็มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่ สี่หมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับตามพรบอากาศยาน สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ
ให้เราเชื่อมั่นในศักยภาพของกองทัพไทยนะคะแล้วก็เชื่อมั่นนะคะในการพยายามแก้ปัญหาของรัฐบาลนะคะ
ใช่ค่ะ
คือสถานการณ์แบบนี้สำคัญคนไทยต้องสามัคคีกันค่ะนะคะอะไรที่เราเป็นหูเป็นตาให้กับชาติบ้านเมืองได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ช่วยกันทำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยดี แล้วก็ไปด้วยกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ข้อมูลจากกองทัพภาคที่สองก็ระบุเพิ่มเติมมานะ คุณเลวินีว่าขณะนี้มีประชาชนอพยพแล้ว
ค่ะ
เก้าหมื่นหกพันสี่สิบ คนใน สี่ จังหวัดแนวชายแดน ก็คือบุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ แล้วก็อุบลราชธานีนะคะ โดยภาครัฐเอกชนและประชาชนก็ร่วมกันนะ เป็นการร่วมกันสนับสนุนศูนย์พักพิง สี่ร้อยเก้าสิบห้า แห่งทั่วพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเฝ้าระวังบ้านเรือนของผู้ที่เขาอพยพมานะคะ อาจจะห่วงบ้านเรือนอาจจะห่วงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีหน่วยงานที่จะเข้าไปช่วยดูแลนะคะ ทีนี้ฝ่ายทหารก็ยังได้รับความร่วมมือจากจิตอาสาพระราชทาน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ แล้วก็นักศึกษาวิชาการทหารหรือว่ารดรวมกว่า สามพัน คนนะ มาร่วมอำนวยความสะดวกขนย้ายสิ่งของ แล้วก็สื่อสารข้อมูลกับประชาชน แล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณด้วย เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็มีการนะคะ มี มีพระราชดำรัสนะคะ ให้จัดครัว เขาเรียกว่าเป็นครัวพระราชทานนะคะ
ค่ะ
ลงในทุกศูนย์อพยพนะคะ ซึ่งก็จะได้ทานอาหารแบบสดใหม่กันในทุกมื้อเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ มาที่นายจิรายุนะคะ ก็ได้บอกว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังตรวจพบวัตถุอันตรายแล้วก็วัตถุต้องสงสัยค่ะในพื้นที่สาธารณะบริเวณชายแดนนะคะ จึงขอให้ประชาชนชะลอการเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ ในบริเวณดังกล่าวนะคะ เพื่อความปลอดภัย ทั้งนี้นะคะ จังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์ก็ได้ออกคำสั่งด่วนให้ในทุกอำเภอเนี่ยยึดหลักปฏิบัติพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังในระดับสูงสุดค่ะ แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการก็คือ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนงดกลับภูมิลำงดกลับภูมิลำเนาพื้นที่ใกล้ชายแดนจนกว่าจะมีการประกาศจากทางราชการนะคะ แล้วก็ให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการเป็นหลักค่ะ สอง ก็คือให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ชรบนะคะ ก็ตรวจสอบพื้นที่หากพบวัตถุระเบิดหรือว่าสิ่งแปลกปลอมเนี่ยให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะ และ สาม ค่ะ หากได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดในพื้นที่ชายแดนอย่าตกใจค่ะ เนื่องจากว่าเป็นการเก็บกู้ทำลายระเบิดของเจ้าหน้าที่ค่ะ และ สี่ หากพบโดรนในพื้นที่นะคะ แจ้งผู้นำชุมชนหรือว่าสายด่วนความมั่นคง หนึ่งสามเจ็ดสี่ ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ซึ่งวันนี้วันที่ ห้า สิงหาคมนะคะ ก็มีการประชุมครม.นะคะ ซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และตอนนี้ก็อยู่ในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีด้วย
ค่ะ
เห็นบอกว่าจะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันนี้นะคะ หารือเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติม ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดน ทั้งในส่วนของประชาชนและในส่วนของทหารด้วย เงินที่จะนำมาใช้เยียวยาจะมาจากสองก้อนด้วยกันนะคะ ก็คือเงินจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยของสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นงบที่ออกมาก่อนเลยนะคะเป็นการช่วยกันไปก่อนในระดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกก้อนหนึ่งเป็นงบกลางนะคะ ที่ ก็จะนำมาสนับสนุนในครั้งนี้ด้วยนะคะ ทีเนี้ยสิ่งที่เขาจะคุยกันในวันนี้นะก็คือจะเสนอในเรื่องของถ้ากรณีเสียชีวิตหรือพิการนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นประชาชนนะที่ได้ประสบภัยในลักษณะนี้นะคะ ก็จะจ่ายให้รายละ แปด ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
แปด ล้านนี้ก็คือจะใช้เงินจากกองทุนสาธารณภัยเนี่ยหนึ่งล้าน แล้วก็เป็นงบกลางอีก เจ็ด ล้านนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นตำรวจหรือว่าทหารที่เสียชีวิตหรือว่าพิการจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะคะ ก็จะจ่ายให้รายละ สิบ ล้านบาท ใช้จากกองทุน หนึ่ง ล้าน แล้วก็งบกลางอีก เก้า ล้านนะคะ ทีนี้ก็จะมีกรณีของการบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคุณเลวินี
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นประชาชนนะคะ จะได้รายละ แปดแสน บาทค่ะ ใช้กองทุน สองแสน บาท งบกลาง หกแสน บาทค่ะ ทหารหรือว่าตำรวจนะคะ ก็จะรายละ หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทค่ะ ใช้กองทุน สองแสน บาท แล้วก็งบกลางอีก แปดแสน บาทค่ะ ส่วนถ้าบาดเจ็บมากนะคะ ประชาชนจะได้รายละ สี่แสน บาท ใช้กองทุน หนึ่งแสน บาท งบกลาง สามแสน บาทค่ะ ทหารหรือตำรวจนะคะ รายละ ห้าแสน บาท ใช้กองทุน หนึ่งแสน บาท แล้วก็งบกลาง สี่แสน บาทค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็คงจะทราบผลกัน เพราะว่าจะเอาเข้าที่ประชุมครม.นะคะ ถ้าเห็นชอบก็คงจะได้ประกาศกันในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
การประชุมครม.วันนี้ก็มีหลายเรื่องเลย โดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงเนี่ย ก็จะมีการเสนอนะคะ จากทางด้านของกองทัพเนี่ย เพื่อขอซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติม
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราก็คงมาดูกันว่าถ้าครม.เคาะเนี่ยนะคะ จะได้รู้ว่าเราจะมียุทโธปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถติดตามสถานการณ์กันได้นะคะ
ค่ะ
จริงๆคนที่ตามทางช่องทางเพจต่างๆเนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะเข้าไปที่เพจไทยคู่ฟ้า อันนี้จะเป็นของรัฐบาลเลยนะคะ ในการที่จะดูข้อมูลความเคลื่อนไหว ซึ่งตอนนี้ข้อมูลบูรณาการกันทั้งกองทัพแล้วก็ทางรัฐบาลด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงกองทัพบกนะคะ กองทัพบกแล้วก็กองทัพภาคที่สองนะคะ ก็เป็นข้อมูลที่สามารถจะเข้าไปดูได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนข้อมูลอื่นๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องเข้าใจว่ามันมีเรื่องของ
ใช่ค่ะ
fake news อ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ข่าวดูข่าวแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ให้ติดตามข้อมูลจากทางราชการ ข้อมูลมันจะออกมาตรงกันนะคะ ก็จะทำให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้เรามาเรื่องดีๆนะคะ จากทางด้านของประเทศไทยของเราอ่ะติดอันดับอีกแล้วนะ คุณเลวินี
ใช่ค่ะ Booking ดอท คอม นะคะ แพลตฟอร์มจองที่พักแล้วก็การเดินทางชั้นนำระดับโลกค่ะ ก็เปิดเผยผลสำรวจแนวโน้มการท่องเที่ยวประจำฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมค่ะ พบว่ากรุงเทพมหานครของประเทศไทยนะคะ ติดอันดับ หนึ่ง ใน ห้า จุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ จากการจัดอันดับนี้ก็อ้างอิงจากข้อมูลการค้นหาแล้วก็การจองที่พักของนักเดินทางนับล้านคนทั่วโลกนะคะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการเดินทางที่ยังคงแข็งแกร่งค่ะ แล้วก็แม้ภาวะโลกเนี่ยจะยังมีความผันผวนนะคะ ผู้คน ผู้คนก็ยังมองกันมองหาการเดินทางเพื่อสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆอยู่ค่ะ ที่สร้างแรงบันดาลใจพร้อมกับให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเทรนด์มาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า เลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งรายชื่อ ห้า อันดับจุดหมายปลายทางยอดนิยมช่วงซัมเมอร์ของปีนี้จาก Booking นะคะ ก็มีที่
เอ่อเป็นเฮอร์กาดะนะคะ
อียิปต์
เฮอร์กาดะที่อียิปต์
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีที่ชามเอลเกิดนะคะของอียิปต์ แล้วก็มีโตเกียวที่ญี่ปุ่นนะคะ ดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ แล้วก็แบงคอกของเราค่ะ
ค่ะ
อันดับที่ห้า
ใช่ค่ะ
ประเทศไทยนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถือเป็นข่าวดีนะคะ เพราะว่าหลายๆ หลายๆวันที่ผ่านมาก็จะมีที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ได้ติดหนึ่งในสิบของสนามบินที่มีการสื่อสารมากที่สุดในโลก
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของการท่องเที่ยวไทยค่ะ มาอีกหนึ่งข่าวนะคะ นางมารศรีใจรังสีค่ะ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมหรือว่าสปสนะคะ ก็กล่าวถึงช่องทางการให้บริการรับสมัครและขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า ค่ะ แก่ผู้ที่มีความประสงค์จะสมัครได้ด้วยตนเองนะคะ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์สะดวกไม่เสียเวลาเดินทางไปติดต่อที่สปสโดยสมัครได้ที่เว็บไซต์ของสปสนะคะ เปิดให้บริการรับสมัครผ่านช่องทางระบบออนไลน์แอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus ค่ะ ได้บนมือถือ Android แล้วก็ iOS ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
ค่ะเราย้ำเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมสักนิดหนึ่งละกันนะคะ สปส
ค่ะ
ย่อมาจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ เข้าไปที่ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้ก็น่าจะสะดวกรวดเร็วขึ้นนะคะสำหรับคนที่อยู่ในมาตรา
ใช่ค่ะ
สามสิบเก้า เพราะว่าตอนนี้ประกันสังคมก็จะมีอยู่ สาม มาตรา มาตรา สามสิบสาม ก็สำหรับคนที่มีสถานะเป็นลูกจ้างนะคะ มีลูกจ้างเป็นลูกจ้างนะคะ แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า สำหรับผู้ที่ไม่มีนายจ้าง ก็คือเหมือนคนทำงานเป็น เป็นนายตัวเองอะนะคะแล้วก็มาตรา
ค่ะ
สี่สิบ เนี่ยสำหรับคนที่เป็นอาชีพอิสระนะคะ แต่ว่ามาตรา สี่สิบ เนี่ยจะไม่มีเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะ คือสิทธิ์ตรงนี้มันจะไม่มี
ค่ะ
แต่ส่วนมากมันจะเป็นเรื่องทางเลือก สาม ทางเลือกในการที่จะออมเงิน แต่ก็จะดีตรงที่ว่าเราออมไปเท่าไหร่รัฐบาลก็จะช่วยเข้ามาอีกครึ่งหนึ่งขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา วันที่ หก ถึงวันที่ แปด สิงหาคมนะคะ ฝนก็จะไปตกเพิ่มในพื้นที่ของภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน ส่วนมากจะเป็นทางด้านตอนบนนะคะ
ค่ะ
แต่ช่วงนี้วันนี้วันนี้วันที่ห้าเรายังรู้สึกนะ คือก่อนหน้านั้นอ่ะ สอง สาม สี่ ห้า เราจะเห็นว่าเอ้ยอากาศมันร้อนอ่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะว่าช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่ายอมรับนะว่าฝนน่ะมันจะน้อย มันจะน้อยสักหน่อยนึงนะคะ
อืม
เพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมฝนของเรา
ค่ะ
มันมีกำลังอ่อนไงคะ
ค่ะ
อ่า แต่วันที่ หก ถึงวันที่ แปด นี้ เดี๋ยวบางพื้นที่ก็จะมีฝนตกเพิ่มนะคะ ก็คือทางเหนือทางอีสานตอนบนค่ะ แต่ว่าต้องจับตานะ
ค่ะ
วันช่วง วันช่วงวันที่ สิบ หลังวันที่ สิบ ไปอ่ะ ก็คือ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบเจ็ดอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ฝนก็จะตกเพิ่มขึ้นอีก เนื่องจากว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อะมีกำลังแรงขึ้น
อืม
และที่สำคัญมันมีหย่อมความกดอากาศด้วยนะคะสองปัจจัยนี้ก็เลยทำให้แทบทุกภาคอะฝนตกเพิ่มนะคะระวังระวังหน่อยก็เป็นทางทางภาคเหนือตอนล่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางอีสาน ทางภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วยนะคะ
ค่ะ มาที่ข่าวนี้นะคะ นายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะ เปิดเผยว่าได้รับรายงานข้อมูลสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำน่านค่ะ ที่จังหวัดน่านนะคะ จากสถานีตรวจวัด สาม แห่งค่ะ ที่สถานี เอ็น หกสิบสี่ นะคะ สถานี เอ็น หนึ่ง อำเภอเมืองน่านค่ะ รวมถึงสถานี เอ็น หนึ่งสาม เอ นะคะ อำเภอเวียงสาค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ลำดับสุดท้ายก่อนปริมาณน้ำไหลเข้าสู่เขื่อนสิริกิติ์นะคะ พบว่าขณะนี้ทุกจุดระดับน้ำได้ลดลงต่ำกว่าตลิ่งเกิน สอง เมตรแล้วค่ะ และแนวโน้มภาพรวมของสถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับนะคะ จึงได้สั่งการให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะ ประสานทุกหน่วยงานเร่งเร่งสำรวจแล้วก็ซ่อมแซมอาคารค่ะ แล้วก็ที่ปภ.นะคะ ก็รายงานพื้นที่ประสบอุทกภัยอยู่ในวันที่ สี่ เมื่อวานนี้นะคะ ก็คือสรุปสถานการณ์ของเมื่อวานนี้ค่ะ ในพื้นที่ สี่ จังหวัด เก้า อำเภอค่ะ ที่จังหวัดเชียงราย อำเภอเชียงของและขุนตาลค่ะ จังหวัดน่าน อำเภอเวียงสาค่ะ จังหวัดสุโขทัย อำเภอเมืองสุโขทัย ศรีสำโรง สวรรคโลก แล้วก็ศรีนครค่ะ และที่จังหวัดพิษณุโลกที่อำเภอบางระกำ แล้วก็นครไทยค่ะ
ก็ที่ยังดูเหมือนว่าพื้นที่จะยังเยอะอยู่เนี่ยจะเป็นที่สุโขทัยนะจะหลายอำเภอเลยแล้วก็ที่พิษณุโลกด้วยนะคะที่พิษณุโลกอำเภอบางระกำเนี่ยเขาก็เป็นจุดที่จะใช้เป็นโมเดลในการรับน้ำนะคะเป็นการรับน้ำคือที่ที่มวลน้ำจะมาจากทางเหนือนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องดูชาวนาเกษตรกรด้วยก็คือเขาก็ต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะเพื่อจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะในการรับน้ำเอาไว้นะคะก็เป็นสถานการณ์ที่นำมาสรุปให้ได้ติดตามกันเดี๋ยวเรายังมีข้อมูลจากทางด้านของกรมควบคุมโรคนะคุณเรวินี
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กรมควบคุมโรคค่ะ ก็รายงานว่าประชาชนเนี่ยป่วยเป็นโรคเมริออยโดลิสนะคะ หรือว่าโรคไข้ดินค่ะ จำนวน สองพันสามสิบหก รายค่ะ เสียชีวิตไปแล้ว เก้าสิบสอง รายนะคะ อัตราป่วยตายอยู่ที่ สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยผู้ป่วยพบมากในอาชีพเกษตรกรแล้วก็รับจ้างทั่วไปค่ะ แต่จะสูงสุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพศชายค่ะ อายุเฉลี่ย ห้าสิบแปด ปีนะคะ ผู้เสียชีวิตจะมีโรคประจำตัว เช่นเบาหวานไตวาย แล้วก็พิษสุราเรื้อรังค่ะ โรคเมริออย เมริออยโดริสนะคะ หรือว่าโรคไข้ดินเนี่ย เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ ที่พบ
ค่ะเป็นแบคทีเรียนะที่ที่ทำให้เกิดโรคอ่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งพบได้ทั่วไปในดินน้ำนาข้าวท้องไร่นะคะ ซึ่งก่อให้เกิดอาการหลายลักษณะค่ะ เช่นติดเชื้อที่ผิวหนัง ติดเชื้อในปอด ติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็ติดเชื้อในอวัยวะภายใน เช่นตับไตสมอง แล้วก็กระดูกค่ะ เชื้อจะเข้าสู่ร่างกาย สาม ทางนะคะ ก็คือการสัมผัสน้ำหรือดินที่มีเชื้อปนเปื้อน การดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเข้าไปค่ะ แล้วก็การสูดหายใจเอาฝุ่นจากดินที่มีเชื้อเจือปนอยู่เข้าไปด้วยค่ะ หลังจากติดเชื้อ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันนะคะ จะมีอาการป่วย แต่บางรายเนี่ยอาจนานจะอาจนานเป็นปีเลยก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณเชื้อที่ได้รับ แล้วก็ภูมิต้านทานของแต่ละคนนะคะ ทางนี้ลักษณะอาการเนี่ยไม่มีลักษณะเฉพาะค่ะ จะมีแค่อาการคล้ายโรคติดเชื้ออื่นๆ เช่น มีไข้สูง ปวดหัว อาการปวดกล้ามเนื้อ ปวดตามตัว ปวดข้อกระดูก อาการที่ปอดก็เช่นไอ มีเสมหะ แล้วก็หายใจลำบากค่ะ เกิดฝีตามผิวหนังนะคะ หรือว่าเป็นแผลเรื้อรัง หลังลุยน้ำย่ำโคลนค่ะ หากมีอาการไข้สูงติดต่อกันเกิน ห้า วันก็ หรือว่ามีไอหรือว่าเกิดแผลฝีหนองตามร่างกายเนี่ยอย่าหาซื้อยากินเองนะคะ ควรรีบไปพบแพทย์แล้วก็แจ้งประวัติเสี่ยงให้กับแพทย์ทราบด้วยค่ะ
ให้สังเกตว่าแต่ละโรคเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะที่พอจะสังเกตได้
ใช่ค่ะ
นะคะ อย่างอันนี้ถ้าไข้เกินห้าวันนะคะ ก็ต้องไปหาคุณหมอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้สังเกตที่ผิวหนังด้วยนะคะ บางทีมันอาจจะมีแผลฝีหนองตามร่างกาย
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราประมาทไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ